สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Tanutchanya ในรายวิชา PE กันอีกแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้ Teacher จะพาเด็กๆไปสนุกกับกิจกรรมโยคะกันค่ะ แต่สำหรับกิจกรรมโยคะในวันนี้จะเป็นการทำกิจกรรมโยคะโดยใช้อุปกรณ์ประกอบหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ ลูกบอลนั่นเองค่ะ ที่บ้านของเด็กๆมีลูกบอลกันไหมเอ่ย ถ้ามีเด็กๆอย่าลืมเตรียมลูกบอลไว้ในมือกันด้วยนะคะ จะเป็นลูกบอลแบบไหนก็ได้เลย แต่สำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่มีลูกบอลอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำมือตาม teacher ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมโยคะ teacher ก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังและเตรียมความพร้อมกันก่อนที่จะไปเริ่มกิจกรรมของ teacher กันค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงโยกตัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงสายเอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงเต้นรำกัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงโยกตัวพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงโยกตัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงสายเอวพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงสายเอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน หากว่าเรากำลังสบายจงเต้นรำกัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงเต้นรำกัน
แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมโยคะ เราจะต้องมีการอบอุ่นร่างกายกันก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย เด็กๆอย่าลืมเตรียมลูกบอลไว้ในมือกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มอบอุ่นร่างกายกันเลยค่ะ การอบอุ่นร่างกายสองท่าประกอบอุปกรณ์ ท่าที่หนึ่ง ท่าบิดเอว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รอบต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่สองนะคะ คือท่าย่อเข่าไปด้านหน้า คือการก้าวเท้าไปด้านหน้าหนึ่งข้าง พร้อมกับชูลูกบอลไปด้านบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเราไปเริ่มทำท่าโยคะกันเลยค่ะ ท่าแรกคือท่าต้นไม้ ให้เด็กๆชูลูกบอลขึ้น จากนั้นยกขาขึ้นมา แบบนี้ค่ะ แล้วมานับ หนึ่งถึงสิบ ไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปสลับข้างนะคะ เริ่มจากให้เด็กๆชูลูกบอล แล้วยกขาขึ้นมา แล้วค้างไว้นะคะ นับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปท่าที่สองนะคะ คือท่าย่อเข่า เริ่มจากให้เด็กๆแยกขาออก ชูลูกบอล แล้วย่อเข่าลง และค้างไว้ แล้วนับ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปสลับข้างนะคะ ให้เด็กๆก้าวขาข้างหนึ่งแบบนี้ค่ะ ชูลูกบอล ย่อเข่าลง ค้างไว้นะคะ นับ one two three four five six seven eight nine ten ท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าซุปเปอร์แมน ท่านี้จะเป็นการยื่นลูกบอลไปด้านหน้า แล้วยกขาไปข้างหลังหนึ่งข้างค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากยื่นลูกบอลไปด้านหน้า แล้วยกขาหนึ่งข้างไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปสลับข้างนะคะ เริ่มจากยื่นลูกบอลไปด้านหน้า แล้วยกขาอีกหนึ่งข้างไปด้านหลัง แล้วค้างไว้นับ one two three four five six seven eight nine ten เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำตามกันได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมหมั่นออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้ว พบกับ Teacher ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ